คุณเคยคิดเหมือนวิชัยไหม ทั้งที่ง่วง เมา เขาก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร ขับไหว พอเกิดเหตุ เขาก็คิดว่าไม่เป็นไร หนีได้ ไม่เป็นไรจริงเหรอ
ฮัลโหล
เฮียชัยขับรถตกเหวครับ
อะไรวะ
คุณอาจจะเคยคิดเหมือนเฮียองอาจ ทั้งที่รถขาดตรวจสภาพ เขาก็ยังคิดว่าไม่เป็นไร แต่แกคิดไม่ถึง ว่าลูกสาวจะหนีไปเที่ยว และอยู่บนรถคันนั้น ไม่เป็นไรใช่ไหม คุณอาจจะเคยคิดเหมือนพวกเขา ไม่เป็นไร เบลไม่ต้องคาดหรอกมั้ง ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ไม่เป็นไร ก็มันอึดอัด ดีที่เด็กคนนี้ไม่คิดแบบนั้น แล้วเด็กคนนี้ล่ะ อย่าคิดว่าไม่เป็นไร ปรารถนาดีจากกปท.